สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 28 กันยายน 2564 นะคะตอนนี้บอกเลยว่าอยู่บนรถรถติดฝนตกก็เลยทำคลิปเลยเดี๋ยวทุกคนว่าช้านะวันนี้ดาวพฤหัสย้ายนะคะถ้าเป็นไปได้มีโอกาสก็ไปทำบุญ เกี่ยวกับ เขาเรียกนะโรงพยาบาลก็ได้นะคะหรือลงทำบุญลงศพก็ได้นะคะหรือ เขาเรียกถ้าเมื่อเช้ามีโอกาส ก็ไปทำบุญอย่างแก้วก็ได้อย่างเช่นปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ยหรือนำน้ำถวายเข้าวัดก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีโอกาสก็สวดมนต์อยู่ที่บ้านเลยทุกอย่างจะได้ดีขึ้นถ้าใครที่กำลังติดขัดเรื่องการงานการเงินแต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคในวันนี้ถ้าคนวันอาทิตย์นะคะให้ซื้อเลขเบอร์มือถือตัวเองเลยค่ะ เพราะว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยจะได้โชคได้ลาภจากเบอร์มือถือตัวเองนะคะถ้ามีหลายเบอร์ก็เลือกเบอร์ที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ได้ไพ่ใบนี้แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝากที่มีเงินเข้าออกมากที่สุดฉะย้ำนะคะเลขสมุดบัญชีเงินฝากที่มีเงินเข้าออกมากที่สุดค่ะของคนวันจันทร์วันอังคารนะคะในวันนี้คนวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ถ้าคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ซื้ออายุคุณแม่ก็ได้ซื้อเบอร์มือถือเบอร์ติดต่อของคุณแม่ก็ได้นะคะลองดูจะได้เฮงๆนะสำหรับคนวันอังคารส่วนคนที่เกิดวันพุธนี่ได้ไพ่ใบนี้ให้ซื้อเลขยานพาหนะวันนี้ยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันพุธมีรถก็ซื้อทะเบียนรถไปแต่ถ้าไม่มีก็ลองซื้อเลขค่าเดินทางประจำวันนี้นะคะลองดูแล้วก็วันพฤหัสได้ไพ่พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณแก้วก็แนะนำว่าคนวันพฤหัสควรซื้อเลขเกี่ยวกับยานพาหนะเหมือนคนวันพุธเลยลองดูนะ รับรองเฮงนี่ นะคะเรามาดูวันศุกร์วันศุกร์ได้ไพ่เท้าทศรถแก้วแนะนำให้ซื้อรหัส ATM ของคุณนะจะ2ตัวท้าย3ตัวท้ายของรหัส ATM ได้หมดนะคะไม่ต้องคิดมากแล้วถ้าไม่มีบัตร ATM เวลาถอนเงินผ่านแอปพลิเคชันใช้รหัสอะไรเอาอันนั้นก็ได้ค่ะ นะจบไปแล้วนะวันศุกร์เหมือนแก้วเลยมาวันเสาร์สิวันเสาร์ได้พระรามแผงสอนนะคะแก้วแนะนำว่าวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานนะคะคนวันเสาร์ลองซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานดูอย่างเช่นวันเริ่มงานเงินเดือนปัจจุบันเลขที่ตั้งออฟฟิศรหัสพนักงานลองดูแก้วขออวยพรให้พวกคุณมีโชคนะคะเสียงฝนเริ่มมาละบ๊ายบายค่ะ